สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นสั่งงดการประชุมสภาตั้งแต่ปีใหม่เป็นเวลาสองสัปดาห์ติดต่อกันว่าแม้จะมีการอ้างสถานการณ์ความกังวลเกี่ยวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่พบการติดเชื้อสูงขึ้นแต่เชื่อว่าหากสภาต้องการเปิดประชุมจริงภายใต้มาตรการควบคุมโรคก็สามารถทำได้ไม่ยากเพราะเชื่อว่าสสส่วนใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามเป็นเข็มกระตุ้นไปแล้วรวมถึงยังสามารถกำหนดมาตรการรักษาระยะห่างหรืออื่นๆเพื่อทำให้การประชุมสภาสามารถดำเนินต่อไปได้โดยไม่ต้องสั่งงดประชุม รังสิมันต์โรมบอกว่าพวกเรายังมีกฎหมายสำหรับหลายฉบับที่ค้างการพิจารณาและมีปัญหาของประชาชนที่เตรียมนำเข้าหารือต่อสภาเพื่อสะท้อนไปยังรัฐบาลเต็มไปหมดแต่ไม่สามารถทำได้เพราะประธานสภาสั่งงดการประชุมถึงสองสัปดาห์ต่อกันท่านจะอ้างสถานการณ์โรคระบาดก็ไม่เป็นไรแต่ผมลงมาพื้นที่ภาคใต้ก็เห็นการระดมคนมาฟังปราศัยของพรรคท่านแบบแน่นขนาดก็ไม่เห็นว่าพวกท่านจะกลัวการระบาดของโรคแต่ประการใดผมเลยติดใจอยู่นิดนึงว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจสั่งงดประชุมสภาเป็นเพราะเหตุผลใดกันแน่หรือเป็นเพราะรู้ดีว่าขณะนี้ความนิยมของพรรคท่านในพื้นที่ภาคใต้มันไม่เหมือนเดิมพรรคร่วมรัฐบาลก็จ้องจะกินพื้นที่ผู้สมัครพรรคก้าวไกลเองก็กำลังเป็นกระแสได้รับความนิยมอย่างมากเลยกลัวแพ้คาบ้านเลยจำเป็นต้องทุ่มเต็มกำลังใช้คำสั่งงดประชุมสภาเปิดทางให้สสกลับมาลงพื้นที่หาเสียงผมคิดว่าอย่างไรท่านก็เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพวกเราก็อยากให้ท่านทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางการใช้ดุลพินิจออกคำสั่งใดๆเพื่อเปิดหรืองดประชุมสภาควรเอาประชาชนมากกว่าผลประโยชน์ของพรรคการเมืองเป็นที่ตั้งนี่ฮะรังสิมันต์โรมก็บอกแบบนี้ถามว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเวลาเปิดประชุมสภาแล้วสสหายไปไหนสสในสภาหายไปไหนทำไมถึงไม่ประชุมเวลานี้แล้วขยันอยากจะประชุมกัน ถ้าดูตามสิ่งที่รังสิมันต์โรมนั้นพูดเนี่ยนะฮะ ก็เป็นความคิดเห็นของรังสิมันต์โรม ก็คิดเห็นได้แสดงความคิดเห็นได้แต่ถามว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเหมือนกับว่ารังสิมันต์โรมนั้นเนี่ยไม่เคยมอง ใคร นะครับในแง่ดีในสายตารังสิมันต์โรมเลยแม้แต่คุณชวนหลีกภัย ผู้ที่ได้รับการเคารพจากบรรดาสส บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเพราะที่ผ่านมานั้นคุณชวนหลีกภัยก็ทำหน้าที่ด้วยความเที่ยงตรงด้วยความเที่ยงธรรมมาโดยตลอดแต่ในกรณีนี้รังสิมันต์โรมนั้นก็บอกว่า เป็นเพราะประชาธิปัตย์กลัวแพ้ก็เลยต้องปิด นะฮะสั่งงดการประชุมเพื่อระดมคนลงไป หาเสียงในการเลือกตั้งซ่อมนั่นมองไปอย่างนั้นแต่ถามว่าแล้วเวลาเปิดประชุมสภาเนี่ยนะครับสภาล่มกันเนี่ยนะฮะสสไม่แสดงตัวไม่แสดงตนในการประชุมสภาไอ้แบบนี้เนี่ย มันน่าห่วงมากกว่าหรือไม่ ทำไมเวลานี้ถึงอยากจะขยันอยากจะประชุมเอาละก็ว่ากันไปนะครับแต่ หลายคนก็สงสัยเหมือนกัน คำว่าสงสัยเหมือนกันเนี่ยว่าที่ผ่านมานั้นรังสิมันต์โรมเคยมองคนอื่นในแง่ดีเคยคิดถึงเรื่องบางเรื่องในแง่ดีบ้างหรือไม่ทำไมมองแต่ในแง่ลบมองแต่ในเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งเป็นหลักเป็นหลักเป็นใหญ่ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เวลานี้อยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การสั่งงดประชุมสภา ก็น่าจะเป็นเรื่องดี ไม่ใช่หรือหรือว่า รังสิมันต์โรมไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วถามว่าการสั่งงดการประชุมพรรคของท่านเองพรรคของรังสิมันต์โรมเองนั้นก็สามารถที่จะไปหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ในพื้นที่ที่มีการเลือกตั้งซ่อม ได้ด้วยใช่หรือไม่เป็นผลประโยชน์ของพรรคก้าวไกลด้วยใช่หรือไม่ก็เห็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นก็ลงไปหาเสียงในพื้นที่ในภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าคุณชวนนั้นเนี่ยปิดเพื่อพรรคของตัวเอง ก็คงไม่ใช่ ถ้าปิดเพื่อที่จะทำให้พรรคการเมืองลงไปหาเสียงได้ก็ได้ประโยชน์กันทุกพรรคใช่หรือไม่ก้าวไกลก็ส่งประชาธิปัตย์ก็ส่งพลังประชารัฐก็ส่งดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะอย่าเอามาเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อที่จะดิสเครดิตคุณชวนหลีกภัยเลยท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านทำอะไรก็เชื่อว่าท่านนั้นมีวุฒิภาวะเพียงพอครับ